นั่นนะเอาเร็ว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  นี่ ปลารับแขก ตอนแรก สวัสดีครับ สวัสดีนานาน้องๆนั่งตกปลาทุกคนครับ มืด ท่านนี่เกี่ยงอยู่พี่น้อง ยังมืดอยู่ด้วยนี่ผมปรับหน้าจอสิ เห็นแท่งนี่พี่น้องบางคนอาจจะหูจักเนาะว่าอยู่ไสนะพี่น้องเนาะ นี่แท่งน้ำนี่นี่ บ่อกว้างมากพี่น้อง บ่อสามร้อยไร่ หรือว่าสองร้อยห้าสิบไร่แหละครับพี่น้อง เพราะว่าคนดูแลเพิ่นว่า บ่อนี่สามร้อยไร่ แต่ว่าในการตกวงการตกปลาคือสองร้อยห้าสิบไร่ครับ มาหอดแต่เช้ามืดเลยแต่ว่าพอท่านนี่เขาไปหาจ่ายเงินเพิ่นอยู่ เพิ่นบ่ทันตื่นหรอกครับแต่เก่าผมเคยเคยไปบ่ทันได้ตื่นตื่นสายตื่นสาย นี่ บรรยากาศยามมื้อเช้าแต่เช้า ฟังคนติดทะเลเด้อครับพี่น้องเอ้ย เป็นทะเลฟัง บ่ฮู้ว่าจะมีโตบ่เพราะผมบ่ได้มาหลายเดือนแล้วครับ หลายเดือนมากแล้วบ่ได้มา ตอนนี้น้ำก็คงที่ครับ ตามที่เคยเห็นมามันก็คงที่ครับ บ่บ่หลายปานใด เหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะลองตีตรงนี้แหละครับพี่น้อง ตรงเสาคู่สองเสาเนี่ยไกลๆแต่ว่าตีบ่ฮอดดอกแต่ว่าตีไปตรงๆเสานี่แหละ โอเคเดี๋ยวผมจัดของก่อนนะพี่น้อง ตอนนี้บรรยากาศดีสุดๆเลยพี่น้อง ดีสุดๆขออย่างเดียวฝนจะตก <laughs> เมื่อกี้ผมเข้ามาร้อยทางเปียกอยู่ครับเหมือนเหมือนคล้ายๆฝนตกครับมันจะขังตามแอ่งแอ่งรอรถนะ น่าจะตกบางบ่กี่มือแหละ ตัวนี้ฟ้าก็เปิดอยู่ครับโล่งๆอยู่ พี่น้องดูบรรยากาศรอบหนึ่ง กล้องหน้านี้ ชัดบ่พี่น้อง เนี่ยบรรยากาศข้างบ่อกว้างขวางมากครับ ไกลไปทั้งค่ายไกลเติบ ไปข้างหน้าอีก ผมว่าเป็นกิโลครับ ขับมอไซค์ไปนี่มองทะเลมองไปจ่ายเงินนะ แล้วผมจะตกก่อนละครับต้องจะไปจ่ายที่หลังครับ มาแล้วพี่น้องตัวแรก ท่านเตรียมเตรียมตัวเลี้ยวอยู่ <laughs> โยนยังไว้ซื้อกำลังหยิบนั่น นี่ ปลารับแขก ตัวแรก ตัวใหญ่มาก ประมาณ สี่นิ้วครับพี่น้อง สี่นิ้ว ว่าถ้าได้เตรียมตัวเร็วผมก็ปักหลักปกติลองเบิ่ง <laughs> มาและ นี่ เห็ดโคนครับ ตัวแรกตัวแรก ปลาตะกับครับพี่น้อง โอ้แดดออกละ โอ้ยตอดหน่อย กินตอดหน่อยครับพี่น้องโอ้แดด เห็ดโคนอยู่ใกล้ฟังพี่น้อง ลองย้อนเหลียวไปใกล้ๆฟัง ครับตอนนี้ก็ หน้าผมใหม่มาแล้วพี่น้องดับห่อนห่อนห่อนบอสองร้อยห้าสิบไร่ มันโล่งอยู่ดีแต่มัน หอบความห่อนมา หน้าเลยปื้อปื้อ <laughs> บ่ได้ห่อบันไดครับก็ใส่แต่หมวกจังซี่ล่ะ กลางร่มแต่ว่ามันห่อนครับเริ่มมาอยู่ต้นไม้บ่ไหว ปลาก็กินบ่ต่อเนื่องครับท้ายคลิปก็ท้ายยากครับโดนๆจะมาจากโตนึง นี่เห็นข่าวหน้าๆก็ว่าบ่ได้กันครับเห็นถามกันอยู่ว่าบ่ได้คือกัน มันบ่ค่อยมีโตมากินเบ็ดปลามันมีอยู่แล้วครับบ่ใหญ่ปานนี่ แต่ว่ามันมันก็กินเป็นบางมื้อล่ะทุกบ่อล่ะครับ ก็ยังผมจัดทริปล่ะ มื้อนี้กินมื้อนี้บ่กินเด้ ตีเบ็ดตากแดดไปสองคันยังนิ่งอยู่นี่นิ่งมากครับมื้อนี้นิ่งยอมรับว่านิ่งมื้อนี้ ไอ้ปลาก็บ่ ปานใด มันกินบ่ต่อเนื่อง หน้าเบิ่งเนี่ยใหม่หมดเลย มีลมไข้แน่ป่ะเนี่ย นั่นนะเอาเร็ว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  ตอด อุ้ย อีตอดอีตอด เกือบแรงบ่ทัน เดี๋ยวตีไว้อีกครับ ตีไว้ให้มันกินอีกแค่ตัวสองตัวก็ยังดี โอ้ แบบนี้ กันมาผู้เดียวนี่ ต้องระวังครับต้องมียาดมจังหน่อยพี่น้องมันหนามืด เมื่อเช้ากูเล้าขึ้นหลายๆผมก็ตีอยู่ตีเงียปลอมใส่ เอา โอ เอส พี ตัวบักใหญ่เนาะของปลอมนะตัวใหญ่นะตีมันก็กลับบ่ได้แล้วมันตัวใหญ่ ปลากับเงียซ้ำกัน มันไล่อยู่ไล่เงียผมอยู่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแต่มันกลับบ่ได้มันตัวใหญ่ ปลาน้อยรุ่น น้อยก็แขนนี่หรอก พี่น้องตอนนี้ก็ห้าโมงแลงแล้วครับห้าโมงกว่าๆนิดๆละ ตามกฎกติกาครับห้าโมงออกจากบ่อครับ พอออกเขาก็จะย่างมาบอกคือเก่าแหละต้องออกครับลมแห้งครับ ก็น่าจะมาคันเอาร่มมาต้องเป็นร่มแข็งๆนะครับต้องจะกางได้ครับร่มอ่อนๆกางได้ครับลมแห้งมันติดทะเล คันลมอ่อนน่ะปิวเลยครับ มาเบิ่งสรุปยอดพี่น้อง เนี่ยมาได้ช่วงยังแรงเนี่ยหาหกตัวเนี่ยเห็ดโคนเนี่ย มาได้ช่วงว่างใกล้จะหาโมงยังเป็นเป็ดอยู่นี่ <laughs> แต่หาตัวละหกตัวนี่แหละครับ วันนี้มันหาโมงก่อนก็ต้องออกครับ ยังมันเศร้าก็เงียบ นี่แหละครับผลงานมือนี่ในซ้ำนี่แหละ บ่อสองร้อยห้าสิบไร่ นาขวาง หรือเขาเรียกกันว่าบ่อมหาชน บ่อไม่ผมบ่อเก่าหน้าหน้าครับพี่น้อง ท่านหน้าหน้าท่านใดมาบ่ถูกก็ทักผมได้นะครับแล้วผมจะบอกเส้นทางครับผมบ่มีเบอร์โทรครับ เพราะว่าคนเฝ้าเป็นพม่าครับอาจจะเว่ากันบ่ฮู้เรื่องกันย้ำตัวมา โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ถือว่าหมานนะพี่น้องหมานอยู่หมานอยู่ ก็ได้ทอดได้แกงอยู่ พบพ้อกับทีมงานนะพี่น้องเด้อสวัสดีครับ สุดๆความฮ้อนครับ